สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมมาฝากกันค่ะ เมนูขนมอันเนี้ยมันไม่เชิงเป็นขนมหรอก มันจะเป็นแบบเหมือนแป้งร่วนๆเนี่ย เราเอามาโรยหน้าขนมหรือไอศครีมอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำตัวครัมเบิ้ลกันเลยค่ะ เออเมื่อกี้ลืมบอกไปมันชื่อว่าครัมเบิ้ลนั่นแหละแปลว่าร่วน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำครัมเบิ้ลกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย อันนี้จะเป็นตัวแป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เนยจืดค่ะ อันนี้เป็นก้านวานิลานะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีหรือว่าหาซื้อไม่ได้เนี่ย ใช้เป็นน้ำเออวานิลาที่เป็นกลิ่นวานิลาเป็นขวดๆก็ได้นะคะ น้ำน้ำนั่นแหละใช้ได้เหมือนกัน สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำครัมเบิ้ลกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำครัมเบิ้ลกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย เราก็หาตัวกะละมังใหญ่ๆออกมา แล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ตามด้วยเนยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ใส่ตัววานิลา เราต้องกรีดตรงกลางมันออกก่อนนะคะ อย่างนี้ แหมมันออกมาเราจะเอาตัวเม็ดข้างในของมัน ตักออกมาเลย นี่แล้วก็ใส่ลงไป แล้วทีนี้เราก็ใช้มือเนี่ยแหละคลุก ทุกอย่างให้มันเข้ากัน เนยควรจะเป็นเนยที่แบบอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าใช้ที่มันแข็งเกินไปเพราะว่ามันจะแบบบี้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันจะไม่เข้ากับแป้ง เอามือถูๆเลย นี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวแนนขอไปถูให้มันเข้ากันให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่น้ำตาลกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวแป้งก็เข้าไปรวมกับเนยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ถูๆให้มันเข้ากันอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป คลุกให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เออ ลืมบอกไปว่า ตัวนี้เราต้องใช้เตาอบนะคะ เราก็เปิดเตาอบทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปิดทิ้งไว้ก่อน ความร้อนมันจะได้พอดีเวลาเอาไปอบ จะได้พอดีกัน นี่แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถาดเข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คลุกทุกอย่างเสร็จแล้วน้ำตาลก็เข้ากับตัวแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอบกัน แนนก็เอาถาดมาแล้วก็รองกระดาษไขนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดตัวถาดอย่างนี้ ใส่ลงไปเลย ตัวครัมเบิ้ลเนี่ยไม่ต้องอบหมดก็ได้นะคะ เราสามารถทำอย่างเงี้ย เราเก็บไว้ในตู้เย็น เราเอาไปอบวันหลังก็ได้ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ แนนอบประมาณนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เตาก็ได้แล้ว เดี๋ยวเอาเข้าไปอบกันค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ต้องคอยดูคอยมาเปิด แล้วก็เขี่ยๆมันด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็เอาครัมเบิ้ลออกจากเตาแล้วนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ให้เย็นสักพักแล้ว นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะร่วนๆแบบนี้ นี่โอเค แล้วเราก็จะสามารถทานกับไอศครีม หรือว่าจะเป็นพวกแต่งหน้าเค้กก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวนี้ ประมาณนี้ก็ได้ นี่ทานด้วยกันได้ อันนี้แนนเอาเป็นไอศครีมวานิลาละกันมาแต่งด้วยกัน โอเค เดี๋ยวจะหน้ามัน แล้วเราก็โรยครัมเบิ้ลทานคู่กัน หรือว่าตัวนี้จะเอาไปทำเป็น พวกพายก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันจะคล้ายๆกันอยู่ นี่เสร็จเรียบร้อยสำหรับครัมเบิ้ลนะคะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ฮวงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ